สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมเมืองบาร์เซโลนานะคะ ตอนนี้คือนั่งอยู่บนรถบัสที่เขาสำหรับให้นักท่องเที่ยวนั่งชมเมืองอะค่ะ ก็ต้องซื้อบัตรชมนะคะ ซื้อบัตรขึ้นรถเนี่ยค่ะ รถบัสนี่มันก็จะมีจอดอยู่ตามป้ายต่างๆในเมืองบาร์เซโลนานะคะ แล้วเขาจะมีบอกว่าอันนี้เป็นสำหรับรถบัสที่สำหรับคนที่จะนั่งท่องเที่ยวดูเมืองบาร์เซโลนาเนี่ยค่ะ นี่ตอนนี้นั่งอยู่บนรถนะคะ ช่วงไอ้รถคันนี้ตอนแรกก็เขาบอกว่าจะขึ้นน่ะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แต่พอดีเราไม่ได้มีหน้ากากอนามัยมากันเลยอ่ะ ก็คนบนรถมันยังไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะ คนขับรถเขาก็เลยให้ขึ้น เขาบอกว่าขึ้นไปได้นะ แต่เดี๋ยวถ้าคนมาเยอะๆแล้วก็ต้องดูเหมือนกัน ถ้าเขารู้สึกว่านั่นอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เราก็ขึ้นไปเนี่ยค่ะ เมืองเขาโอ้โห เมืองนี้เราชอบมากเลยค่ะเนี่ย เราไม่เคยคิดว่าหน้าสเปนนะ มันจะมีเสน่ห์น่าหลงไหลขนาดนี้นะ เพราะอะไรถึงชอบค่ะ เพราะว่า 1 เมืองนี้สวย 2 มีสถาปัตยกรรมที่แบบงดงามมากเลยค่ะ และเราเป็นคนชอบศิลปะใช่ไหมคะ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับศิลปะให้เราชมมากมาย แล้วก็ผู้คนเขาก็ nice นะคะ ผู้คนแบบว่ามีอัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็อาหารก็อร่อยอะค่ะ มันก็มีให้ทานหลายอย่าง แต่อาหารไทยก็หายากนิดนึงนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้จักที่ก็ได้ตอนนี้มอเตอร์ไซค์เต็มเลย เขามีทั้งมอเตอร์ไซค์มีไม่ใช่มอเตอร์ไซค์สิ จักรยานยนต์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีรถจักรยานจอดอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน ผ่านไปแล้วเมื่อกี้สีแดงๆนะ รถจักรยานเมืองนี้มันแบบเป็นเมืองที่คึกคักอะค่ะ นั่นรถเมล์ของเขาสีฟ้าก็สวย แล้วก็ไอ้ที่ใหญ่ๆข้างทางขวามือนั่นเป็นรู้สึกจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ เราก็เข้าไปเดินมาก็ของก็ดีนะคะ แต่ว่าเราไปไม่ได้หลายวันก็จะไปทำอะไรก็รีบๆนิดนึง มาถึงตอนนี้มันเป็นช่วงที่ไปนี่เป็นช่วงเฟสติวัล ช่วงงานเทศกาลของเมืองเขานะคะ เขาจะมีการแบบว่าเนี่ยมันเป็นหุ่นจากนิทานอะไรอย่างเงี้ยมาเดิน แล้วก็ให้คนดูให้นักท่องเที่ยวดู สวยงามมากเลยค่ะ เขาทำเข้าใจทำอ่ะ น่ารักอ่ะ เด็กๆผู้ใหญ่ โอ้ยคนก็ไปยืนดูกัน ช่วงตอนที่เราถ่ายนี่เรานั่งทานอาหารอยู่นะคะ ตรงใกล้ๆกับที่เขาเดินเข้ามาแล้วแสดงเนี่ยค่ะ เนี่ยดูเขาใส่ เนี่ย โอ้ มันแบบมีคนสเปนนี่เป็นชาติที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมาก ขอบอกเลยว่าสูงมาก ตรงนี้อ่ะที่เป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆ เรามาประเทศนี้เราแบบใช่เลย ตรงนี้แหละใช่เลย <laughs> ของเราเลย โอ้นั่นแหละก็อย่างว่านะคือแต่ที่อื่นๆก็อาจจะมีสวยงามอาจจะมีเตะตาหรือทำให้เราสะดุดใจก็ได้นะเราก็ยังไม่ได้เคยไปหลายหลายประเทศในยุโรปเนี่ยแต่มาบาร์เซโลนาเนี่ยครั้งที่2แล้วค่ะ แล้วก็จะให้ไปอีกที่3ที่4ก็อยากไปอีกค่ะเพราะว่าเราคิดว่าเรายังดูเมืองเขาไม่ทั่ว ยังมี อะไรอีกหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้เห็นนะคะ เห็นผู้ชายไหมเสื้อสีส้มๆนะคะรู้สึกว่าเขา แกจะแบบว่ายังไงอะช่วยอะช่วยแบบว่าเขาก็ให้คนที่พิการทางสมองหรือว่าอะไรนะคะมาช่วยแบบว่าช่วย ดูแลกิจกรรมของ festival อะไรเงี้ยมันก็ดูน่ารัก ประเทศสเปนนี่บางส่วนบางอย่างก็ยุโรปนะคะคล้ายๆกับสวีเดนนิดนึงเขาให้ความสำคัญกับคนพิการนะคะคืออยากให้มีส่วนร่วมอยากให้ออกมาพบปะผู้คนตรงนี้มันดีมากเลยนะคะเขาไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราบางทีต้องอาจจะถูกขังไว้ในบ้านบ้างแบบให้อยู่ในบ้านบ้างไม่ให้ได้ออกไปไหนแต่ก็ไม่ใช่ทุกครอบครัวนะคะอันนี้เราไม่ได้พูดรวบรวมไปทั้งหมดแต่ว่าพูดถึงว่า คุณภาพชีวิตของคนพิการเนี่ยหรือผู้ มีปัญหาทางด้านสมองหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ทางยุโรปเนี่ยให้มีความช่วยเหลือให้ความสำคัญมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีโอ้ดูชุดคนนี้สวยนะเนี่ย ป๊าป๊าเขาหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเขาให้ลูกสาวขี่คอแล้วก็เต้นตามจังหวะน่ารักมากเลยค่ะเนี่ย ดูโอ้โหแบบบรรยากาศมันดีมากๆเลย นะคะถ้ามีโอกาสนะคะแนะนำให้ไปนะคะบาร์เซโลนาเป็นเมืองที่สวยมากเลยค่ะแล้วก็ มีความ มีวัฒนธรรมที่งดงามนะคะแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็ ทางด้านศิลปะนี่แบบสวยงามนะคะต้องไปดู